โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะ สเตจวิ่งจบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรับของรางวัลที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชาต่อกันสักหน่อยกันแล้วกันนะครับผมนะมีตู้เพิ่มโอกาสมาทั้งทีนะฮะเรามาเปิดเล่นๆดูสักหน่อยเนาะไอในส่วนของ ID หลัก ว่าจะได้ในส่วนของตัวเมกุมินกับอควาบ้างหรือเปล่านะ <laughs> เรายังไม่ได้นะ ID เนี้ยนะครับผมนะเปิดรอบแรกไม่ได้นะครับผมคือในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสเพิ่ม rate นะก็ ตรงคลิปเนี่ยคลิปเนี้ยมันจะมีเพิ่มโอกาสอยู่แต่ว่า ผมคิดว่าตอนลงคลิปตอนต่อเสร็จอะไรเงี้ยน่าจะ ตู้เพิ่มโอกาสนี้น่าจะหมดที่เรียบร้อยแล้วนะคิดว่านะครับผม ก็อันนี้เป็นคลิปดองนะไม่ต้องไปแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันมีเพิ่มโอกาสได้วะ <laughs> เข้าไปไม่เห็นมีไม่ต้องแปลกใจนะครับผมวันนี้ผมอ่านไม่นานแล้วนะครับผมเพิ่งบ้างมาจากการทำงานนะครับผมกลับมาบ้านเร็ว นะครับผมวันนี้ก็เลยแบบว่าได้มีเวลาตัดต่อแล้วก็มาลงคลิปให้ดูกันนะครับผมนะจะได้ให้แบบว่า ให้ไม่ลืมกันนะครับผม <laughs> สรุป ID หลักไม่ได้นะเดี๋ยวลุยต่อ ID 2 แล้วกัน ID 2 นะครับผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะในส่วนของตัวเมกุมินแล้วก็อาควานะฮะ ก็ 2 ตัวเนี้ย หลักๆเนาะก็อยากจะได้มากได้มาก่อนไว้ก่อนก็คงจะดีนะครับผมอย่างนั้นมันก็เป็น combo ที่ตึงๆนะ combo หยุด5วิได้มาแบบเก็บไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแต่ว่าต้องได้แต่ว่าจะได้หรือเปล่าในคลิปนี้ต้องลุ้นดูไปพร้อมผมกันนะฮะเพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะฮะลุ้นดูก่อนนะครับผมนะ ปึ๊บยังไงมาไหมไม่มานะฮะยังอยู่ยังอยู่ยังยิงอยู่นะ อันนี้เปิดตอนมัน ไม่รู้นะผมว่ามันมาแรกๆหรือเปล่าแต่ว่าผมก็พยายามทุ่มเทเปิดทันทีนะหลังจากที่เรารับตั๋วกาชามาจากสเตจวิ่ง ไม่ยังไม่ได้นะ วันนี้ผมจะเปิดประมาณสักตู้ดีเอ้ยไม่ใช่สัก ID ดีน่าจะ ID หลัก2 3กับ ID 6นะ ขอข้าม <laughs> อีก2 ID ไปไหนอ่ะยังไม่เปิดนะครับผมเดี๋ยวเราตู้เพิ่มโอกาสมันมาก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกรอบนึงนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นคลิปดองเฉยๆนะก็เลย เอามาให้ดูกันนะครับผม มันเหลืออีก2 ID เรายังไม่เปิดเดี๋ยวถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะฮะในส่วนของการเปิดกาชาแต่ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าลุ้นดูก่อนครับผม ได้ไหมรอบนี้ มาหน่อยปุ๊บโอ้โหมาแล้วแต่ว่าเป็นตัว <laughs> เป็นตัวกบบินนะครับผมกบบินเป็นน่าจะของเดือนที่แล้วหรือเปล่าไม่ใช่ ของรอบไอ ของรอบตัวใช่น่าจะเดือนที่แล้วแหละเป็นตัวของบาวไอ้นั่นน่ะบาวไอ้ยมทูต ใช่เป็นธีมฮาโลวีนเนาะ <laughs> หรือเปล่าวะนั่นแหละประมาณนั้นแหละโอ้โหเดือนที่แล้วไม่ออกแต่ว่าออกเดือนนี้โอเคแต่ก็ได้ครับผมเอาไว้ตีบวกเอาไว้แบบว่ารับ5รูบี้นะครับผม ก็พอได้อยู่เนาะ อ่ะเปิดลุยต่อครับผมยังไม่ได้นะ เอาปึ๊บปึ๊บ มาไหมไม่มาโอ้โห ก็น่าจะเปิดตัวกาชาแบ่งไว้แล้วกันนะครับผมน่าจะไม่ทุ่มเทหมดหรอกหรือว่าจะทุ่มเทหมดดีวะ <laughs> เพราะว่ามันก็อยากได้จริงนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากได้นะอยากได้อยู่นะครับผม2ตัวเนี้ยอาควาแล้วก็เมกุมินนะครับผมนะมันก็ยังโหดยัง อันนี้อยู่นะเล่นมาเท่าที่แบบว่าทุกวันนี้นะครับผมมันยัง ตึงอยู่นะเมกุมินผมก็ ยังเล่นได้อยู่เรื่อยๆอยู่นะไอในส่วนของ ID 4นะครับผมเราเปิดได้นะแล้วเราทำ9ดาวแล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่โจมตี skill โดนแน่นอนให้ด้วยเนาะก็โอ้โหโคตรเล่นโคตรสนุกอะนะครับผมถ้าเปิดได้มันก็เล่นสนุกนะถ้าเปิดไม่ได้ก็เล่นลำบากหน่อย <laughs> ก็คือจะไปเห็นแล้วไปอิจฉาเขาอะ <laughs> เอ๊ะทำไมเปิดได้วะแต่ว่าอิจฉาเราก็ไปตบเล่นแม่งเลยนะ <laughs> ตี PVP ใส่เลยครับผมผมเนี่ยคนจริงอยู่แล้วแต่ว่าทีมถ้าทีมไฟตรงข้ามมันรอบๆมันเนี่ย มีแต่ตัวโหดๆ ตัวแม่คนโหดเนี่ยผมก็ไม่ไหวนะ <laughs> อ่ะ ยังไม่ได้นะโอ้โหเสียดาย ส่วนรูบี้ผมก็เก็บไว้นะรูบี้ของเพื่อนๆเนี่ยจะพร้อมกันหรือยังเนี่ย ก็ต้องให้พร้อมแหละไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะผมว่า <laughs> เพราะว่ามันต้องลุยเกียร์คริสต์มาสแล้วนะ อย่างน้อยมีสัก200รูบี้ก็พอได้นะครับผม ไม่เปิดเลยมันไม่ได้นะมันอย่างน้อยไม่ต้องเปิดสักหนึ่งรอบเพราะว่าเอาเกียร์กระดิ่งให้ได้ก็ดีอ่ะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมเกียร์ชิ้นนี้มันโอเคกว่าเกียร์ฟรีอ่ะนะครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บยังไงรอบนี้มาไหมโอ้ตัวบินน่าจะไม่มาแล้วล่ะดูทรงนะครับ อยากได้จริงนะ อันนี้ไม่อุตส่าห์แบบแบ่งเก็บกักไว้นะ <laughs> อันนี้เปิดทุ่มเทหมดเลยนะ มาไหมปึ๊บยังไม่มาปะโถเอ๋ย <laughs> จบกัน มาเปิดต่อที่ ID ที่3นะครับผมนะมาดูดีกว่านะครับผมว่า ID นี้จะกู้ชีพคืนได้หรือเปล่า <laughs> ในส่วนของการ เปิดตู้กาชาเพิ่ม rate นะครับผมมันเพิ่ม rate จริงไหมเนี่ย <laughs> มันเพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย หรือมันเพิ่มโอกาสหลอกๆไว้ให้เราดีใจเฉยๆ โอ้ยังไม่ได้นะยังไม่ออกนะ จะออกบ้างหรือเปล่าเพื่อนๆช่วยบัฟดวงให้ผมหน่อยโดยที่การกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับผมนะคนละ1ไลค์พอนะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆครับแล้วใครที่ กดเข้ามา หลงกดเข้ามาดูครับผมนะเป็นคนแรกนะครับผมยังไม่ได้ติดตามผมเนาะก็ กดติดตามผมหน่อยละกันนะครับผมนะ subscribe ให้เลยนะครับผมนะบัฟดวงให้ผมด้วยหน่อยนะขอบพระคุณมากๆครับผม ยังไงผมได้ไหมรอบนี้ปึ๊บ เหลือจะเชื่อเกลือเหลือเกินนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเปิดหมดหรือเปล่าหรือว่าจะกักไว้สักหน่อย อ่ะไม่เป็นไร ผมค่อยหาใหม่เพิ่มแล้วกัน เปิดหมดเลยแล้วกันครับผมเพราะว่าผมอยากได้จริงนะ ในส่วนของตัวคู่เทพนะครับผม อาควาแล้วก็ตัวของเมโกมิน ผมยังไม่ได้นะ ได้แค่ดักเนตอย่างเดียวนะครับผมในส่วนของ ID ที่3นะครับผมดักเนตก็ใช้งานได้ดีจริงนะใครที่ พอจะแบบว่าเปิดได้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมนะแล้วบังเอิญเป็น ID ใหม่เนี่ยผมว่าก็สมควรที่จะปั้น max ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะมาปั้นแบบแบกได้นะครับผมนะในส่วนของดักเนตมี damage เล็กน้อยอยู่นะผมแล้วก็เป็นธาตุไม้นะเป็นธาตุไม้ที่แบบมันก็เป็นธาตุที่เล่นง่ายนะครับผมนะในลีกต้นๆนะครับผม ซึ่งลีกต้นๆเนี่ยมันก็เจอธาตุน้ำเยอะนะครับผมนะลีก ทองลีกเงินนี่แหละนะครับผมเงิน3เงิน2เงิน1นี่แหละมันเจอธาตุน้ำเยอะก็ใช้ตัวนี้ max มันก็จะพอแบบตีสู้กับธาตุน้ำได้นะครับผม นั่นแหละมันก็ไปแบกได้ครับผมนะมันมี damage เล็กน้อยอยู่แล้วก็กระเด็นนะครับผมแล้วก็ถึกด้วย ผมว่ามันโอเคมากเลยนะใน2ตัวนี้ดาร์กเน็ตนะครับผม มันดีหมดทุกตัวเลยโคลาโบรอบนี้นะครับผมนะดีหมดทุกตัวเลย นะครับผมยกเว้นคาซึมะนะน่าจะเอาไว้เก็บไว้โชว์อย่างเดียวนะครับผม <laughs> สำหรับตัวของคาซึมะนะครับอันนี้ก็เป็นพระเอกนะ แต่ว่าทำไมพระเอกผมมันถึงอยู่ใน LINE rangers เนี่ยถึงกากก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมอยากให้ ในสองตัวนี้เก่ง เก่งมากกว่านี้เพราะว่าผมชอบ นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรมาเป็นแบบนี้แล้วก็ <laughs> คงต้องตามล่าตามเก็บแบบนี้เฉยๆก็พอละมั้ง โอเคจะพอเลยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายังไงดีวะ <laughs> เริ่มชักหวั่นไหวใจแล้ว <laughs> โอเคลุยต่อ <laughs> อย่าเพิ่งหวั่นไหว ลุยต่อครับผมลุยต่อดูดิว่าจะได้บ้างไหมในส่วนของ ID 3 มาทีเถอะนะเมกุมินก็ได้ยิ่งดีเพราะว่าเราต้องการ ตัว damage นะครับผม เราไม่ค่อยอยากได้ตัวถึกเท่าไหร่หรอก ถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะครับผมโอเคเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าได้ทั้งสองตัวก็โอเคมากเลยนะมาหน่อยมาหน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้โหไม่มา มาเปิดต่อที่ ID สุดท้าย ID 6นะครับผม เพราะว่า เมื่อกี้เราขอกักไว้แล้วกันนะฮะ ในส่วนของ ID ที่3อ่ะเดี๋ยวดู ID 6แล้วกัน จะได้กู้ชีพบ้างขึ้นหรือเปล่า <laughs> กู้ชีพบ้างมาหน่อยดิ เปิดโชว์แบบ1 step มาปุ๊บแล้วเปิดได้หน่อยนี่ในส่วนของอควา <laughs> แล้วก็เมกุมินมาหน่อยดิ มาหน่อยมาหน่อยลุ้นดูครับผม อุตส่าห์ดวงดี ROV แล้วนะมาดวงดีใน LINE Rangers บ้างหน่อยดิเราเปิดได้ skin นะในส่วนของ ROV อ่ะ ได้ skin ค่อนข้างที่จะแบบว่าสวยงามมากเลยนะก็ ในราคาที่แสนถูกนะครับผม แต่ว่า LINE Rangers นี่เราน่าจะเกินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เราไปใช้ดวงกับ ROV หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยมาหน่อยเอ้ย ไม่เอาแบบนี้สิมาหน่อยมาหน่อย อ่ะจัดมา เร็วมาอาควา ไม่ก็เมกุมินก็ได้นะเพราะว่าอาควาเรามีแล้วนะครับผม ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ <laughs> จำไม่ค่อยได้ <laughs> ลืม มันมีหลายดีนะครับผมโอเคปุ๊บ เฮ้ย เปิดให้ได้ให้ดูให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้โหอุตส่าห์มีเวลาว่างให้เพื่อนๆดู <laughs> อุตส่าห์มีเวลาว่างให้แบบ ให้มาดูกันอ่ะ ถ้าหลังจากเนี้ยหลังจากคลิปนี้ออก หลังจากแค่นี้หลังจากคลิปนี้ออนอ่ะ ให้ดูกันเนี่ย ก็คลิปถัดไปน่าจะนานอยู่นะครับผม <laughs> แต่ว่า ก็จะ อัดไว้ครับผมนะดองไว้อยู่นะครับผม ID 2 ID ที่ผมว่านั่นแหละ ID 4 กับ ID 5นั่นแหละเรายังไม่ได้เปิดอยู่เดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของรอบถัดไปนะครับผมนะคลิปถัดไปนะแต่ว่าไม่รู้จะมาวันไหนนะก็รอรับชมกันได้นะครับผมนะว่าจะได้ บ้างหรือเปล่านะในส่วนของเมกุมินโอ้โห อาความาหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่าอาควาเราได้แล้ว ID นี้อย่ามาซ้ำเราขอเมกุมินไม่ก็คาซึมะก็ได้ เอาไว้เก็บโชว์ตั้งโชว์อะไรเงี้ยนะครับผมโอเคมาหน่อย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 เร็วๆเร็วเร็วเหลืออยู่30ตัวกาชานะครับผมส่วนรูบี้เราเก็บไว้ <laughs> ทุ่มเทกับเกียร์คริสต์มาสแล้วกันเพราะว่าเรามีแค่นี้นะครับผมนะในส่วนของ300รูบี้เอง <laughs> นะ ID ที่6นะครับผม อ่ะจัดอีกรอบ ลุยกันเลยครับผม มาไหมรอบนี้อ่ะขอมาหน่อยจัดให้หน่อยเร็ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมสำหรับตั๋วกาชา ID นี้ <laughs> นะมาหน่อยเร็วๆ ปึ๊บโอ้โหเมกุมินไม่ออกเลยผมน่าจะกักไว้สักนิดหนึ่งอยู่นะหรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าอยากได้จริงก็น่าจะเหมาหมดนะผมเปิดหมดเลยหรืออะไรงี้นะฮะ ลุยกันอีกรอบยังไงมาไหมปึ๊บยังไม่มาโอ้โห ไม่มาหน่อยดิเฮ้ย ไม่เอาแบบนี้สิ มาหน่อยมาหน่อย มาจัดให้หน่อย เร็วโอ้เศร้าละ <laughs> จนจะจบคลิปแล้วไม่ออกให้ผมเลยโอ้โห แม่เจ้าน่าจะเกลือจริงละ <laughs> ไม่ได้เฮเลยนะคลิปเนี้ยหรือเปล่ายังไงฮะ ได้เฮแบบช่วงท้ายไหม อาควาไม่ก็เมโกมินแต่ขอเป็นเมโกมินมาโอ้โหไม่มาว่ะเมโกมินผมโอ้ ไม่นะ ตัวกาชาผมจะมาเผาเล่นเหรอในคลิปนี้ <laughs> ไม่เอาดิมันต้องได้สักตัวโอ้โหรอบสุดท้ายในส่วนของการเปิด ID 6แล้ว เมกุมินมาหน่อยเมกุมินเมกุมินมาปึ๊บหรือเปล่าปึ๊บหรือเปล่ามาจัดมาฮึบโอ้โห โอเค ขอบคุณที่รับชมจนมาถึงขนาดนี้นะครับผมหากใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ